ไอ้จะมากอกว่าขอแล้วขอเจ้าซื้อนมนี่
แม่แตนข่อยลืมบอกหนึ่งสู่เจ้าฟังข่อยบ่ย่างเข้าไปหม่องเฮ็ดขอเจ้าเที่ยข่อยเข้าไปเมื่อวานนี่แม่เอ
ฮะ
เสื้อใคร้นี่
ย
เน่าเถอะ
ของลุงเม้นเอาของพี่เม้นเอามาให้เหรอ
มันแตกมันบานเป็นดอกไม้หมดแล้วแม่ถ้าแม่นั่นก็สิจะเคิงคุนี่ล่ะ
มามาหาลุงมาหาลุงมา
อุ้ยเอาไปจะเป็นเสียอีกคือเขา
จังว่าให้มันเป็นเสียอีกปีหน้าเฮาไปเอาใหม่
ของลุงก็มีจะดูไหม
เออ โอ้ย
พุ่นน่ะ
ล่อลูกข่อยไปแล้วกินข้าวอยู่ดิแม่เอาไปป้อนข้าวไอ้ป้อม เอา
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนอาบน้ำยัง หอมไหมคะ
กินข้าวอยู่น้องเพชรกินข้าวอยู่ เอาน้องวิทย์ป้อนข้าวเลย
โอ๊ยปอนว่าเป็นของเจ้าเอานั่งนั่งลงเดี๋ยวลุงจะดูสิ
นั่นนี่มอรอมันแล้วมันบ่อยากไปก็มันบ่อยากลงอ่ะ
เอากินข้าวก่อนเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูหมู
กินข้าวก่อนเดี๋ยวอาร์ตแต่งหน้าก็จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูหมูกัน
โอเคไหมคะ
จะเป็นเหลี่ยมคักเหลี่ยมแน่เนาะแกเนาะ
บัดนี้
ปอน
จะมาเว้า
บัดนี้ข่อยเลยว่า
บอกแขกอยู่แล้วนะไม่ได้แต่
ข่อยเลยว่าอันอัน
เฮ้ยอย่าไปโพสของลุงไม่ได้
อันเออแม่ขอโทษขออภัยสนอกเพิ่นเพิ่นน้อยแม่เมื่อวานเพิ่นว่าแม่บ่อ้อมหมูให้กิน
เดี๋ยวลุงไปเอาเครื่องใหญ่มาให้ดูนะ ไปเอาแบบนั้นมาเอามาหอมแก้มลูกอ่ะ
บัดนี้เพิ่นว่าแม่เพิ่นไปซื้อบักฮุ่งมาก็บ่ฝานให้กินเพิ่นว่า โอ้ยสนอก ก็เลยว่าเออสิไปตำกรุงเทพพุ่นดอกให้กินสนอกว่า
คิดถึงไหม
ตำกรุงเทพ
เออไปตามกรุงเทพ
ไปตำกรุงเทพอีกแล้ว
ข่อยดีใจเขาว่าผิดว่าถูกพี่น้อง
อะไร ข้าวติดแก้มเหรอเอาเอาออกให้พี่พลอยหน่อยลูก
เดี๋ยวก่อนจะเขาไปไล่งานให้
พี่เพชรขาพี่เพชรข้าวติดแก้มพี่
ไว้
เจ้านี่นะเป็นผู้แรกข่อยเห็นซื้ออยู่
พลอยออกหน่อย
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้อืม
ฉันดีใจมาจากนอกเพจไม่ใช่แต่ถือบอกฉันล่มเท่าไหร่กับคนเบิร์อย่างนั้นหรอ ฉันบอก
เออ ว่าว่าลงคลิปไป
โอ๊ยฉันมาบอกจะเดือนหนึ่งน้องกันเรา
หยับตายพี่น้องเอ้ย
มือนั้นว่ามันสิบ่พามานอนพุ่นล่ะ
พอก็สิได้ ขอหมู่เจ้าซื้อนมซื้ออันแพมเพิร์สซะเละกับหมู่เจ้าเดี๋ยวมาบอกข่อยดูปะนี่
นี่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  นี่ แบบนี้เลย นี่แบบนี้
ได้แบบแบบ
นี่ นี่ละ
แบบใดคะ
เอาให้มึง
ไหนไหน
หานี่เลย
ไม่ไม่ไม่
แต่อันนั้นมันอยู่บนโซฟา
เอออันนี้มันอยู่อันนี้ไม่เป็นไรเนาะ
เออ อันนี้ไม่เป็นไรก็ยังเขารายงานก็เลยก็ยังว่าอะไรก็นี่ก็มีมันบ่เป็นหยังก็ยังว่า
อ๋อ เอออันอันนั้นเต้นน้อยๆเอง อันนี้เต้นตั้งเยอะ
คนรักเราก็มีคนไม่ชอบเราก็เยีอะ
คนชังเราก็ม คนสงสารเราก็ม
เออคนสงสารีเราก็มี
คนเกลียดเราก็มี
เราก็
คนยืมเงินเราไม่ได้ก็มี
ไม่อย่างอีก เราเรามันคนอ้าเบิ่งลูกข่อยญาติกันนั่นอันเลื่อนนั่น
ถ้าเขายังมีโอกาสได้ผัวรอทุกต้องมีโอกาสล่ะทุกต้องจะผ่านจะทุกอย่างจะ
เขาบอกเรานั้นหรอกบอกว่า
หลัก ว่าไปจะยาว
บอกอันนี้มันก็เลี้ยงยังไงเลี้ยงยังเลี้ยงดีอยู่ บอกอันนี้ก็ยังเลี้ยงไข่ดีอยู่ ตัวน้อยเขากิ้งไปเลย
สูเอว่าไรดอกเอเตรียมแล้วโอ้
<laughs> อีเอไม่กว่าว่ะ ใช่เองเราอะ ของเพื่อนบอกของมาใหม่
ไอเบียเมียหายหายหายขึ้นมาเลยเบีย
อืม อ้าว
จะบอกอีกได้
อ้าว โอ้อร่อยไหม ใครยังไม่อาบน้ำนะ
ข้าเจ้าเตรียมตัวแล้วมันบ่นี่ข้าเจ้าแต่งหน้าแต่งอะไรแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะได้อ่า
เหลือสองสาวก็จะแต่งตัวขึ้นเวท
เออสองสาวก็จะแต่งตัวเหมือนกันนะคะ
ี
หอผักเบิง
โกโกวา เอาโกโกวาทำยังไง
อ๋อข่อยมักเบิงยายแตนโอ้ยขอบคุณค่ะ
โกโกวาทำยังไงคะ
แม่รัฐพูดถูกค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าว
รู้อยู่ค่ะมันมีลบกับมีบวกค่ะแต่ว่าเราเราก็ระวังมากแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ม่มเหมือนกัน
เราเราเป็นคนสาธารณะ
<laughs>
เมื่อนั้นเราคอยบอกแม่แตนก็เป็นอย่างงอนบ่ลงไปเบิ่งแล้ว
อีหล่าค่ะอีหล่าสิเดาเราสองคนได้ลูก <laughs> เดาผู้เดียวก็ได้
เอาหลังจากเพจแม่แตนถือบอกเนาะมื้อนั้นพ่อเล่สิไทยเนาะ
เออ เออ
เย้แล้ว
มานี่บังเอิญน้องเพชรเพชรกระเดาดีดีช่วง คือคือคือทำงานแทนพลอยทุกอย่างเลย คือกำลังตามตามตามมา
เห็นบอจะนั่งอยู่เสือแล้วก็ได้ฮึบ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 
เออ โอ้หยุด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  หยุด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 
โอ้ โอ
หยุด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 
้
ข้างกระเจ้าก็มาเด็กหน่อยเดาเบิ้งลูกอ้อย
เบิ่งน้องขวัญ
เออ
น้องขวัญแล้วสิแบบ
นี่ บ่หันบ่ทันได้ไล่มันเนาะมันนั่งเบิ่งไอ้แพทย์ซื้อมันก็ลุกขึ้นมาเห็น
เอาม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 า
กองดากจะมีนั่นแล้วมันก็เห็น
ขอบคุณ
อ่ะอ้ำก่อน
มีคนหนึ่งเขาจะสั่งเนี่ยเขาสั่งสิบขวด
เอาป้าหลับตาแล้ว
ขอบคุณรูปที่ให้
ป้าหลับตาแล้วกินข้าวหรือยัง
ไม่รอบที่แล้วแต่ว่า
ฉัน
จ๋า
เป็น
ก็
หนูอิ่มแล้วเหรอลูก
ของขวัญ จากใจ
กินน้ำไหมคะ
ของเธอ
กินน้ำกับพี่มัดพี่มัดพี่มัดหนูจะกินน้ำ
ฉันเก็บ เอาไว้
เขาสั่งครีมน้ำรอบนี้เขาแถมให้เขาชนะ
และดูต่างหน้าเสมอ ฉันก็รักเธอ เสมอ ดวงใจ
อ่ะอ่ะอ่ำขอน้ำปลากัน
ร้องเพลงให้พวกเจ้าซื้อข่อยดีใจ
อ่ำขอน้ำปลากันนะคนเก่งเดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปดูหมูกัน
เออมีคนเนียนอ่ะมีคนเนียนอ่ะ
ยังเว้ยนะฮะว้ายหยุดหยุดหยุดมันสิบอก
บอกอีกก็แบบ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึก
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
แม่น
นิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้า
อีแม่รัด
ขา
มื้อนั่นแม่บอกไอวีมันหนวดเลยแม่
โอเค
หน่วย มึงไปเยอะแล้วแม่แตนไป